ประเด็นที่หนึ่งในสมัยที่ท่านอยู่ในช่วงของสพฐซึ่งท่านกมลเนี่ย ชื่อได้ว่าเป็นยุคริเริ่มพัฒนาสพฐงั้นมุมมองแนวคิดในเชิงบริหารจัดการที่ท่านอยู่ในแต่ละยุคเนี่ยท่านมีมุมมองแนวคิดในเชิงบริหารจัดการยังไงแล้วสภาพความสำเร็จหรือความสำเร็จของสพฐในยุคนั้นที่สะท้อนมาจากการทำงานของคนในสพฐเนี่ยท่านพบภาพความสำเร็จอะไรบ้างนะครับก็อยากให้ท่านได้สะท้อนมุมมองตรงนี้ครับ
ต้องเรียนว่า อยากบอกน้องๆ อันดับแรกเลยคือ การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ อันนี้ต้องบอกก่อน เพราะว่า ตลอดชีวิต ของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับ ผมเองเนี่ย รับราชการในองค์การบริหารส่วนจังหวัดก่อนอันดับแรก แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสปช.นะเมื่อปี 23 แล้วจากสปช.เราจัดงาน 20 ปีสปช. 20 ปีจากนี้สู่นิรันดร์ตอนเราจะเปลี่ยนมาเนี่ย ที่พระนครศรีอยุธยาที่เจี๊ยบเข้าไปอยู่เนี่ย จัดงานล่ำลาสปช.ไป พอปี 46 ก็เปลี่ยนมาเป็นสปท.เปลี่ยนมาอีก เปลี่ยนมา 3-4 ครั้ง ทุกครั้งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย ถ้าเรามองมุมบวก จะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามนั้น อันดับแรกเลยเมื่อปี 46 เปลี่ยนเป็นสปท.ต้องเรียนว่าพี่น้องทั้งหลายที่อยู่ในห้องนี้อันดับแรกที่ผอ.เขตต้องทำทั้งที่ยังไม่เป็นผอ.เขตนะเพราะเขาเปลี่ยนกระทรวงก่อนตำแหน่งตามมาทีหลังก็ยังไม่มี ก็สั่งให้ไปรักษาการไปปฏิบัติหน้าที่ในเขตที่เขาตั้งตูมเลยปุ๊บไปกัน ทุกคนก็ออกจากบ้านกันไม่ใช่ตัวผอ.เขตออกจากบ้านคนเดียวนะ บ้านเขารื้อหมดเลยเหลือหลังเดียวอ่ะ พี่น้องก็ต้องเดินทางจากอำเภอซึ่งหมดไปแล้ว เดินทางออกจากจังหวัดซึ่งไม่มีสำนักงานศึกษาจังหวัดก็ไม่มี สามัญจังหวัดก็ไม่มีสปท.ก็ไม่มีสปช.มีมารวมกัน นั้นสิ่งแรกที่ได้ที่มีการแบ่งเขตพื้นที่ครั้งแรกก็คือได้ใจครับ เพราะพี่น้องทุกคนมาจากทุกแห่งเลยมากันคนละบ้านเหมือนไม่มีบ้านแล้วมารวมกัน เพราะการได้ใจเนี่ยคือการได้สิ่งที่ดีที่สุดของคนต้องเรียนพี่น้องทั้งหลาย ถ้าการเปลี่ยนแปลงแล้วเรารักษาใจของพี่น้องเราไม่ได้ ก็เราคงไม่ได้อะไร นั้นอันดับแรกที่ผมอยากจะเรียนก็คือได้ใจ โดยเฉพาะผมเองเนี่ย ท่านสั่งให้ไปปฏิบัติหน้าที่สระบุรีเขต2ก็ต้องกลับไปอยู่สปอไงครับสปอไม่มีอะไรสิ่งแรกที่ต้องทำคือ ส้วมครับ ทำส้วมใหม่ทุกคนใช้ที่เดียวกันหมดเลย แต่ว่าสิ่งที่ได้กำไรมากกว่านั้นก็คือ น้องๆที่มาจากอำเภอทุกคนเนี่ยกลับเลื่อนตัวเองมา เป็นหัวหน้าระดับจังหวัดทันทีเขตเหมือนจังหวัดหนึ่งอ่ะ นั้นน้องๆที่เคยทำงานในระดับอำเภอซึ่งไม่มีประสบการณ์จังหวัดเลยเช่นการเงินไม่เคยที่จะวางฎีกาเบิกจากคลังเอ้าก็ต้องเรียนรู้ใหม่ บุคคลที่ไม่เคยทำงานอะไรที่จะเข้าในกรรมการโดยตรงเพราะส่งไปที่สปจ.น่ะก็ต้องทำเองใหม่นี่คือสิ่งใหม่ที่ได้เราฝึกคนใหม่ได้ครับ แล้วสิ่งที่ได้จริงๆคือความรักความสามัคคีความมีน้ำใจ ของพวกเราทุกคนที่ทำงานร่วมกันนี่คือองค์กรภายในที่ได้นะความสำเร็จที่ได้ อย่างที่สองก็คือที่กรมครับ มีกรมเหลือสพฐ.ปั๊บทำไงกันนี้ สิ่งที่ได้คือเราได้นโยบายการเชื่อมโยงเด็กครับ ตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมเนี่ยอยู่ในกรมเดียวกันเพราะฉะนั้นนโยบายที่ท่านให้ลงไปเนี่ยมันคือการเชื่อมโยง โอกาสของนักเรียนในการโตไปข้างหน้า นี่คือสิ่งที่ได้ที่เห็นเลย แล้วที่เห็นมากกว่านั้นคือเขตที่อยู่นอกไกลๆเนี่ย เด็กกลับได้โอกาส และการพัฒนาดีเยี่ยม อย่างท่านผอ.กัลยาไปอยู่เชียงใหม่เขต3เนี่ย ท่านสังเกตดูเวลามีการจัดแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน เชียงใหม่เขต3กลับมาอยู่ในระดับท็อป 10 ของภาคเขา ทั้งที่ไกลมากอำเภอฝางด้น แสดงถึงการได้โอกาสอย่างลึกซึ้งของเด็ก ทั้งเรื่องคุณภาพและเรื่องโอกาสเลย นี่คือสิ่งที่ได้ และอันที่3ที่ได้ชัดๆก็คือ เวลาเป็นผอ.เขตใหม่ๆเนี่ย เราแบ่งจังหวัดออกเป็นหลายเขต สิ่งที่ได้คือท่านผอ.เขตไม่ว่าจะมาจากศึกษา มาจากสามัญหรือสพฐ.เนี่ย เรารัก และ มีไมตรีจิตต่อกัน มาก เพราะว่าเราต้องทำงานกับผู้ว่าไง ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเป็นหัวหน้าทีมจังหวัดอะแต่เรามีหลายเขต เราเลยต้องมีการมานั่งเสวนากันประมาณ2 เดือนครั้ง ปรึกษากันเอามาคุยกัน ว่าเราจะไปยังไงกันดี โดยมีเขตหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ตั้งตอนนั้นนะว่าเป็นตัวแทนกระทรวงอะไรแต่ว่าเป็นตัวแทนใจ เอามาปรึกษาหารือว่าเราจะเดินยังไงกันดีพี่น้อง มองภาพไปข้างหน้า นี่คือการเริ่มต้น ในครั้งแรกที่เราเป็นสพฐนะ จุดเด่นมากคือเราพัฒนาคนของเราที่ ไม่มีองค์ความรู้อยู่เลยเนี่ยให้มีองค์ความรู้ได้ ในการทำงานในระดับ เขตพื้นที่ ผมคิดว่าหลายคนที่มาเป็นรองหรือเป็นผอ.ในวันนี้ น่าจะได้ทำงานในเขตพื้นที่นั่นแหละ และได้สะสมผลงานของตัวข้าวมานะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะกราบเรียนว่า สิ่งที่เราได้ ใน 20 ปีแรกเนี่ย ถ้านักเรียน เราได้การมองไปที่โอกาสและคุณภาพอย่างใกล้ชิด ด้วยมือของเขตพื้นที่โดยท่านผอ.ท่านรองแล้วก็ทีมงานรวมทั้งศึกษานิเทศในแต่ละเขตด้วย ที่ช่วยกัน นำพาโรงเรียน ซึ่งตอนนั้น เราเอามารวมกันหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นของกลุ่มสามัญของสพฐ.ของเอกชน ช่วยกันทำเต็มที่เลยในระยะเริ่มแรก และโตขึ้นมานักเรียนนะ พอถึงบุคลากรเราสร้างคนที่ โตเร็วกว่าปกติก็คือเดิมเนี่ยถ้าเขาอยู่อำเภอเขาต้องสอบมาอยู่เป็นหัวหน้าการเงินจังหวัด พอเขาเป็นปุ๊บเป็นการเงินเขตเลย เป็นบุคลากรเขตเลย เป็นแผนเขตเลย อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งก้าวเข้ามา และเราสร้างนักบริหารระดับ เขตพื้นที่ก็คือทั้งท่านผอ.และท่านรอง รวมทั้ง เขาเรียกตำแหน่งที่ปรึกษาที่เขตท่านผอ.เขตทั้งหลายท่านรองทั้งหลาย ที่รวมกันแล้วเยอะ เวลาผมประชุมเนี่ย ผมต้องเรียกว่าสวัสดีครับท่านรองที่เคารพ เพราะท่านรองผมมี13ท่านผอ.อยู่คนเดียวทีมรองแข็งแกร่ง ทุกครั้งต้องอาศัยท่านรองท่านบริหารจัดการงานเรียบร้อย นี่คือการเริ่มต้น ในรอบแรกเอาอย่างนี้ก่อนนะเพื่อความสำเร็จของเรา
ท่านอยู่ในยุคของการริเริ่มพัฒนาสพฐ.ดังนั้นประเด็นหลักๆอยู่5ประเด็นอันที่1ทำยังไงให้คนในองค์กรเนี่ยรู้สึกทำงานแล้วยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงดังนั้นการได้ใจของบุคลากรในองค์กรถือว่าเป็นแนวคิดในเชิงของการวางระบบบริหารจัดการนี่คือประเด็นที่1ประเด็นที่2เนี่ยท่านมองบอกว่าในเชิงของลักษณะการทำงานเนี่ยเนื่องจากรับนโยบายเกิดการเปลี่ยนแปลงดังนั้นวิธีการที่จะนำนโยบายสู่การปฏิบัติก็คือแนวทางหรือกลยุทธ์ของการขับเคลื่อนงานนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในเชิงของการบริหารจัดการเรามองที่คุณภาพโอกาสซึ่งตัวบริบทของโรงเรียนหรือพื้นที่มีความหลากหลายมากดังนั้นในเชิงของการบริหารจัดการคุณภาพและโอกาสถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการประเด็นที่4ท่านมองมิติของว่าเมื่อคนเกิดการเปลี่ยนองค์กรเปลี่ยนหน่วยงานการมาทำงานด้วยกันโดยใช้ความรักการเห็นความสำคัญขององค์กรถือว่าเป็นแนวคิดในเชิงบริหารดังนั้นการสร้างทีมงานที่มีคุณภาพการบริหารจัดการคนในองค์กรให้มีคุณภาพสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นยุคของการริเริ่มพัฒนาในองค์กร ท่านภาคภูมิใจอะไรที่เป็นความสำเร็จของสพฐ.
สพฐเนี่ยมีผู้นำองค์กรที่ยอดเยี่ยมก่อนอันดับแรก ท่านพรนิภามาถึง เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นยังไงว่ามาชัดเจนเริ่มแรกทำ ท่านที่สองคือท่านคุณหญิงกัสมามาสองรอบ ท่านคุณหญิงกัสมานี่ ลงลึกถึงพื้นที่ถึงเวียนถึงเด็กหลายคนเลยล่ะ เดินทางรอบประเทศที่ถ้าเอาไม้วัด ที่ตัวท่านอ่ะไม่รู้จะมันคงหมุนหลายรอบ ท่านลงลึกขนาดอยู่ส่วนกลางเนี่ยท่านยังตามไปถึงนักเรียนที่โรงเรียนนะไม่ใช่ตามแค่เขตนะ นี่มองเห็นภาพ มาถึงท่านธินภัทร ท่านก็บริหารแบบสมัยใหม่ชัดเจน ไปเรื่องคุณภาพเป็นหลัก เห็นผู้นำระดับ ประเทศเราเห็นภาพ อันที่สองที่ผมภูมิใจคือ คนสพฐเนี่ย จำนวนนะ ไม่มีใครเท่าเราอะ เยอะสุด ในประเทศเนี้ย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกพวกเรา จำนวนของเราถ้าพูดถึงเชิงจำนวนนี่ มันมากกว่าเขาหลายเท่ามาก แล้วไม่ใช่แค่จำนวนด้วย คุณภาพคนของเรา ยอดเยี่ยมหลากหลาย ทำได้เต็มที่ นี่มองเห็นภาพ สิ่งที่ภูมิใจ ที่พวกเราทำกัน แล้วก็เห็นความเจริญเติบโตของนักเรียนนะ อยากจะบอกว่าการทำงานที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างที่ทำเนี่ย สรุปสุดท้าย ตัวเหตุผล อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่ตัวของความรู้สึก การยอมรับ ความศรัทธา ความรัก กลับเป็นตัวที่มีค่ากว่าเหตุผลอีกสำหรับการอยู่ร่วมกัน ลองดูไปนะครับ ถ้าถามหาเหตุผลอาจไม่ได้ แต่ถามหาใจเยี่ยมเลย คนสำราญงานสำเร็จ ผมใช้คำนี้ตลอด เอางานอย่างเดียวไม่เอาคนก็ไม่ได้ เอาคนอย่างเดียวงานก็ไม่ได้ครับ มันงานทุกอย่างเนี่ยมันต้อง สนุกและสำเร็จด้วย ทำยังไงท่านผอ.ท่านรองช่วยกันดูแล้วจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วท้ายที่สุดคือนักเรียนครับ นักเรียนคือเป้าหมายสำคัญที่สุด ผมเป็นตำแหน่งถึงรองปลัดกระทรวงเนี่ย แต่ขณะนี้มีใบอนุญาตอยู่อันเดียว คือใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูครับ ต่อตลอดครับ เพราะเราเป็นครู 42 ปีเนี่ยผมถือว่าเป็นครูเต็มที่ แล้วครูเนี่ยคือคนที่มีสิทธิ์ และเราก็เป็นศิษย์ที่มีครูด้วย นี่คือสิ่งที่เรามองไปที่นักเรียนผมอยากจะกราบเรียนว่าทุกท่านที่อยู่พื้นที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยลองดูว่าผลที่เกิดกับนักเรียนต้องสำคัญที่สุดก่อนอย่างอื่นครับ เวลาท่านมองไปเนี่ยมองไปที่นักเรียนน่น ในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ว่า ให้เด็กดีมีวินัยใช่ไหม ภูมิใจในชาติ มีความสามารถได้ตามที่เขาถนัด มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ต่อครอบครัว ต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติเราพาเด็กไปให้ได้ ที่อยากจะฝากสุดท้ายคือ ผมไม่อยากให้สอนนักเรียนเข้ามาสู่มีน คือดึงเด็กเก่งลงมาที่มีน เสียดายมาก เพราะผมเป็นผอ.เขตเนี่ยจะแบ่งการกิจกรรมออกเป็นสองอย่างครับ อย่างที่หนึ่งคือทั่วไปเด็กทุกคนได้รับอย่างยอดเยี่ยมเลย แต่ถ้าเด็กคนไหนมีความสามารถพิเศษไม่ใช่ทางสมองอย่างเดียวนะ ไม่ใช่สอบเก่งอย่างเดียวนะ ทั้งกีฬาทั้งดนตรีทั้งศิลปะ ทุกรูปแบบเด็กต้องได้รับการดูแลอย่างเต็มที่ครับเพื่อเสริมเข้าไปสู่ศักยภาพให้เต็มที่ได้ ท่านผอ.เขตจะเป็นคนดูได้ครับ เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราพูดถึงเรื่องการแข่งขันแล้วเราบอกว่าไม่ควรมี ถ้าไม่มีการแข่งขันเราก็ไม่ได้จีเนียส เมื่อไม่ได้จีเนียสเราเจียระไนเพชรไม่ได้เมื่อเจียระไนเพชรไม่ได้แล้วใครจะเป็นตัวแทนที่จะเป็นคน คนมันมีล้าสมัย ทันสมัย แล้วก็ล้ำสมัยครับ เด็กทั่วไปควรจะทันสมัย แต่เด็กที่ต้องเป็นเลิศในการนำสร้างนวัตกรรมใหม่เนี่ยเขาต้องล้ำสมัยครับ เราอย่าปล่อยเด็กที่เก่งแล้วดึงมาที่ทันสมัยทั้งหมด เพราะเด็กเก่งๆอย่าปล่อยครับเก่งหลายด้านเนี่ยเสริมเต็มที่เลยครับเพื่อเขาจะเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าอย่างสูงของประเทศของเราให้เดินต่อไปนี่คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนฝากน้องๆทุกคนที่มีโอกาสเป็นแล้ว ก็ขอให้ทำหน้าที่ของเราเด็ก คือคนที่เราต้องดูแลที่สุดครับ
ในมิติของท่านกมลท่านมองทั้งวิธีการทำงานที่เป็นภาพความสำเร็จ แต่สุดท้ายต้องมองเป้าที่ตัวผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งเด็กมีบริบทมีความหลากหลายมาก ดังนั้นการที่เขตพื้นที่เอง หรือแม้แต่สพฐเองที่มีผู้นำในเชิงของวิชาการก็จะขับเคลื่อนได้อย่างประสบความสำเร็จ